วิธีฝึกกระตุ้นการมองเห็นลูกตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิด และวิธีฝึกให้ลูกพูดให้ลูกพูดได้เร็วบอกหมดในคลิปนี้ค่ะแม่
วิธีฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนของเล่นที่มีสีสันสดใสเช่นลูกบอลผ้าสีแดงให้ลูกนอนหงายและคุณแม่ถือของเล่นชิ้นนั้นห่างจากใบหน้าลูก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรจากนั้นกระตุ้นให้ลูกมองที่วัตถุนั้นและค่อยๆเคลื่อนวัตถุนะคะมาทางด้านข้างนะคะจากนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนวัตถุนะคะกลับมานะคะตรงกึ่งกลางลำตัวของลูกเช่นเดิมค่ะแม่อุ้มลูกห่างจากใบหน้าคุณแม่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรพูดคุยหยอกล้อนะคะทำตาโตใส่กับลูกลูกสามารถที่จะจ้องมองหน้าผู้พูดได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที ลูกส่งเสียงอ้อแอเมื่อคุณพ่อคุณแม่พูดคุยกับลูกสะดุ้งหรือเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อได้ยินเสียงพูดค่ะวิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกในวัย หนึ่งถึงสอง เดือนใช้ของเล่นลูกบอลผ้าสีแดงจับลูกนอนหงาย วางวัตถุห่างจากใบหน้าลูก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรกระตุ้นให้ลูกมองวัตถุนั้นก่อนโดยวางวัตถุนั้นนะคะไว้เยื้องกลางลำตัวเล็กน้อยจากนั้นเขย่าให้ลูกมองตามแล้วค่อยๆเคลื่อนวัตถุนั้นนะคะให้ข้ามผ่านกึ่งกลางลำตัวลูกมาแบบนี้ให้ลูกนอนหงายคุณแม่ก้มตัวลงไปพูดคุยกับลูกและลูกมีการยิ้มหรือส่งเสียงโต้ตอบคุณแม่กลับมาก้มหน้าไปหาลูกนะคะตาสบตาลูกเนาะแล้วก็ส่งเสียงอูอาในคอจากนั้นเว้นจังหวะนะคะแล้วก็ให้ลูกค่ะส่งเสียงอูอาในคอตามคุณพ่อคุณแม่ลูกสามารถที่จะมองหน้าคุณแม่ได้ประมาณห้าวินาทีหรือเงียบเพื่อที่จะฟังเสียงของคุณพ่อคุณแม่ขณะพูดคุยกับลูกวิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกวัย สามถึงสี่ เดือนใช้ของเล่นลูกบอลผ้าสีแดงให้ลูกมองตามวัตถุนั้นนะคะจากทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก่อนก็ได้จากนั้นค่อยๆเคลื่อนวัตถุนั้นนะคะแล้วก็ให้ลูกมองตามลูกสามารถที่จะมองตามได้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้ลูกสามารถที่จะยิ้มทักคนที่คุ้นเคยได้ลูกนอนหงายคุณแม่คุยกับลูกลูกทำเสียงสูงๆต่ำๆได้ด้านการเข้าใจภาษาคุณแม่เขย่ากลุ้งกลิ้งทางด้านข้างโดยที่ไม่ให้ลูกเห็นนะคะลูกสามารถที่จะหันตามเสียงกลุ้งกลิ้งนั้นๆได้วิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกวัย ห้าถึงหก เดือนด้านการใช้ภาษาเลียนแบบการทำเสียงต่างๆได้ยกตัวอย่างเช่นนำมือของลูกนะคะมาตบที่ปากของตัวเองเบาๆก็จะได้ยินเสียงวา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 คุณแม่เรียกชื่อลูกโดยนั่งอยู่ทางด้านหลังลูกห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเอามือป้องปากแล้วก็เรียกชื่อลูกและลูกสามารถที่จะหันตามเสียงเรียกได้วิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกวัย เจ็ดถึงเก้า เดือนชวนให้ลูกมองภาพในหนังสือนิทานลูกสามารถจ้องมองภาพได้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีด้านลูกสามารถที่จะเลียนเสียงพูดง่ายๆได้เช่นจาปามาด้านการเข้าใจภาษาเรียกชื่อลูกนะคะลูกสามารถที่จะหันตามเสียงเรียกชื่อได้วิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกในวัย สิบถึงสิบสอง เดือนวางของเล่นไว้ทางด้านหน้าลูก สองถึงสาม ชิ้นจากนั้นนะคะถามลูกว่าเอาไหม แล้วรอดูปฏิกิริยาร่างกายของลูกนะคะ หรือว่าลูกชี้สิ่งของนั้นๆ ถึงค่อยให้สิ่งของชิ้นนั้นกับลูกและลูกสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆได้ ยกตัวอย่างเช่นโบกมือบ๊ายบายหรือว่าปรบมือ วิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกในวัยหนึ่งปีถึงหนึ่งปีหกเดือน ภาษาสามารถพูดคำที่มีความหมายและเป็นคำที่คุ้นเคยได้ ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่หรือสัตว์เลี้ยงในบ้าน หรือพูดคำที่แสดงความต้องการได้ ยกตัวอย่างเช่นมัมไปกินดู การเข้าใจภาษาลูกสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆได้ ยกตัวอย่างเช่น ลูกบอลอยู่ไหนแล้วลูกสามารถที่จะเดินนะคะ แล้วก็ไปหยิบลูกบอลแล้วนำมาให้แม่ได้ วิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกในวัยหนึ่งปีหกเดือนถึงสองปี ลูกสามารถพูดคำที่มีความหมายสองคำติดกันได้ เช่น แม่อุ้มกินข้าวสามารถชี้อวัยวะของตัวเองได้ถูกต้องหกส่วน ทั้งหมดนี้ก็เป็นพัฒนาการของเด็กในแต่ละวัย ซึ่งทักษะบางอย่างนั้นเด็กอาจจะทำได้ช้าหรือเร็วกว่าเกณฑ์นี้ได้ เพื่อให้ลูกมีพัฒนาการที่สมวัย คุณพ่อคุณแม่ควรใส่ใจและฝึกพัฒนาการลูกบ่อยๆ สม่ำเสมอนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยเนาะ วันนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ